Bugaboo TV.
ทีเทคออนไลน์วันนี้มีบรรยากาศงานเปิดตัว Huawei P เก้า และ Huawei P เก้า Plus มาฝากกันค่ะ Huawei Consumer Business Group ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนระบบ Android ที่มาแรงในขณะนี้ ได้เปิดตัว Huawei P เก้า และ Huawei P เก้า Plus ด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเอาใจคนรักการถ่ายภาพ ด้วยกล้องเลนส์คู่ที่ Huawei พัฒนาร่วมกับบริษัทผลิตกล้องระดับโลกอย่างไลกา สามารถถ่ายภาพสีและภาพขาวดำได้อย่างคมชัด พร้อมเน้นดีไซน์ตัวเครื่องที่บางเบาเรียบง่ายอีกด้วย Huawei P เก้า มาพร้อมหน้าจอขนาด ห้าจุดสอง นิ้ว และ Huawei P เก้า Plus ขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว ความคมชัดระดับ Full เอช ดี พร้อมความสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เร็วภายใน สิบ นาที และยังมีคุณสมบัติการออกแบบเสาสัญญาณรับคลื่นมือถือ และสัญญาณ Wi-Fi รวมถึงระบบสแกนลายนิ้วมือแบบ Biometric
เรื่องเทคโนโลยีของ Huawei P เก้า นะครับและ พี เก้า Plus เนี่ยหลักๆเป็นเรื่องของกล้องเลนส์คู่นะครับซึ่งเราพัฒนาร่วมกับ Leica นะครับอันนี้เนี่ยสามารถจับภาพได้มีมิตินะครับทั้งภาพสีและภาพขาวดำแยกอิสระกันเลยนะครับอันนั้นเป็นจุดเด่นที่หนึ่งนะครับจุดเด่นถัดถัดมาก็เรื่องของตัว Fingerprint Scan ซึ่งเป็นเลเวลล่าสุดเป็นเลเวลสี่นะครับซึ่งสามารถทำให้จับภาพแม่นยำแล้วก็เพิ่มความเอ่อเพิ่มเพิ่มความปลอดภัยในการใช้ตัวเครื่องได้นะครับแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของตัว Triple Antenna ซึ่งเราเพิ่มเสาสัญญาณ สาม ตัวเป็นครั้งแรกของโลก สามารถทำให้หัวเว่ยโทรศัพท์มือถือ Huawei P เก้า เนี่ยสามารถจับสัญญาณได้ดี แล้วก็ไม่มีจุดสัญญาณดับแม้จะจับโทรมือไหนก็ตาม
อีกทั้งยังมีบริการสำหรับลูกค้าหากเครื่องมีปัญหา สามารถเข้าศูนย์ซ่อมด่วนภายใน หนึ่ง ชั่วโมง หากซ่อมไม่เสร็จภายใน หนึ่ง ชั่วโมง สามารถเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้ทันที นอกจากนี้หัวเว่ยยังได้จัดแคมเปญ Worlfie War พร้อมเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์ของหัวเว่ย อาเล็ก ธีรเดช เมธาวราวุธ และอนันดา เอเวอร์ริ่งแฮม ที่จะนำทีมดารา เซเลบริตี้ และช่างภาพมืออาชีพ เดินทางทั่วโลกเพื่อถ่ายภาพ Worlfie เปิดประสบการณ์ที่แตกต่างผ่านโซเชียลมีเดียพร้อมใช้ Huawei P เก้า โดยสามารถติดตามรายละเอียดแคมเปญได้ที่แฟนเพจ Huawei Device Thailand คุณผู้ชมที่สนใจข่าวสารด้านเทคโนโลยีและสื่อดิจิทัล ก็สามารถติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ในรายการ ที เทค แฟนเพจ ที เทค และ bugaboo dot ที วี ค่ะ
ทีเทค